สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะนัตตี้จะมารีวิวค่ะ EXO Official Light Stick นะคะ ทั้งเวอร์ชัน1 และ 2 ให้เห็นกันนะคะ ว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง น่าซื้อ น่าสะสมกันหรือเปล่านะคะ โอเค เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ติ้งนอง นี่นะคะ นี่คือเวอร์ชัน2 ที่ซื้อมานะคะ อันนี้เป็นเวอร์ชัน1 นะคะ แทนแทน โดยขนาดกล่องนะคะ นี่แน่ มีขนาดที่ เท่ากันเลยค่ะ คือด้านหน้านะคะ 13 เส้น ลองวาดสีขาวให้เห็นก็ได้ นี่นะคะ 13 เส้นเห็นไหมตึ๊ดๆอันนี้นะคะ ก็ 13 เซนเช่นกันค่ะ ส่วนความสูงนะคะ ก็คือประมาณ1บรรทัดก็คือประมาณ30 เซนพอดี นี่นะคะ 1บรรทัด แทนแทนเห็นไง เหมือนกันเลยนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ เห็นกล่องใหญ่อย่างนี้ก็ไม่ใหญ่มากนะคะ แค่ 5 เซนเองนะคะ ทั้งกล่องแบบทั้งเวอร์ชัน1และเวอร์ชัน2นะคะ นี่เห็นไหม5 เซน โอเค นี่คือด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ จะสังเกตได้เห็นถึงความเงาที่แตกต่างกันเลยนะคะ กล่องเวอร์ชัน1เนี่ย จะเป็นกล่องด้วยเหมือนกล่องกระดาษเป็นกระดาษแบบว่า สักๆนิดนึงนะคะ ไม่สักมากแต่ว่าจะไม่มีความว่าเงานะคะ ก็คือถูไปแล้วก็จะรู้สึกว่าไม่ลื่นมือนะคะ เป็นกระดาษนะคะ แทนแท้นี่นะคะเวอร์ชัน1สีดำ ด้านข้างนะคะ โอเค ส่วนกล่อง อันใหม่ล่าสุดนะคะจะเป็นกระดาษลื่นๆนะคะ โอ้ยดูแบบว่า มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ไม่เหมือนกับอันนี้นะคะ ถูกเห็นความแตกต่างมาก แทนแท้สวยงามด้วย โอเค มีความวิ้ง ส่วนด้านข้างนะคะแทนแท้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ตัวหนังสือสีเงินค่ะ นี่ ส่วนนี้ก็จะเป็นสีดำแบบสนิทนะคะ มีความเงานิดหน่อยเวลาเล่นแสง ด้านหลังค่ะ แทนแทน นี่ค่ะ เวอร์ชันที่1นะคะ และเวอร์ชัน2ค่ะ เห็นไหม ต่างกันนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะด้านข้างนะคะ เวลาเปิดนะคะ ก็จะเปิดทางเดียวกันเลยคือด้านนี้นะคะ โอเค เราไปดูกันเลย นี่ค่ะ ทันแบบนี้คือเวอร์ชันที่1นะคะ อัน รุ่นก่อนหน้านี้ต่างหากนะคะ เห็นไหมก็จะเป็นเงาเงา มีพลาสติกรองนะคะ ประกอบด้วยแท่งไฟนะคะ มีการ์ดนะคะ แล้วก็มีการ์ดข้างในนะคะ เห็นไหม โอเค นี่ การ์ดตรงนี้นะคะ แกะให้ดูก่อน เวอร์ชัน1นะคะ ก็จะเป็น สีกรองนะคะ เป็นแบบสีรุ้งนะคะ แล้วก็เขียน ด้านหลังก็จะเป็นสติกเกอร์ SM นะคะ To SM นะคะจากเกาหลีนั่นเองประกอบ อันนี้นะคะต้องขอขอบคุณน้องเชอรี่มากนะคะ ที่ให้พี่ได้มายืมมารีวิวนั่นเองนะคะ แทนต้องขอบคุณมากจริงๆ โอเค น้องเขาคงน่าจะแบบว่า เชียร์ในคอนครั้งที่ผ่านมาในเมืองไทยแรงไปหน่อยนะคะ อันนี้นะคะการ์ดข้างใน ก็จะประกอบไปด้วยวิธีใช้แล้วก็วิธีเก็บรักษานะคะ แทนไม่มีแล้วนะคะ ก็จะมีแค่นี้ของเวอร์ชัน1พร้อมกับ สายห้อยนะคะคล้องมือเอาไว้ กันหล่นแตกแบบนี้ ติดไว้มีความสวยงามตาดาโอเคสำหรับวันหนึ่งวันนี้เราจะมาเน้นของเวอร์ชัน2กันนะคะ โอเคขอบคุณนะคะ อันนี้ไปดูอันที่2กันดีกว่า แทน อันนี้ทุกคนรอคอยค่ะ กว่าจะมา ตื่นเต้นจังเลยนะคะ แล้วก็ EXO นะคะกำลังจะมีคอนเสิร์ตในเมืองไทยแล้วนะคะ ในประมาณปลายปีนี้ โอ้ตื่นเต้นมากเลย สีขาวดูดีสวยงามมากเลยอ่ะมาพร้อมการ์ดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในมีอะไรบ้างนะคะ มีสายคล้องมือค่ะ นี่ แล้วก็มีแท่งไฟนะคะ ข้างในก็ไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็มี ที่จับนะคะ สีเงินมาอีกอันหนึ่งนะคะ ซึ่ง ชอบตรงไหนหรือปะคือ อันเนี้ย เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราอยากจะใช้สีขาวล้วน หรือว่าใช้สีเงินอย่างนี้นะคะ ซึ่งดีจังเลย ให้ create เองนี่ค่ะ ซึ่ง SM ในครั้งนี้นะคะ มาพร้อมกับ การ นี่เราก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ใส่ถ่านทั้งหมด 1 2 3 ก้อนนะ ใช้ถ่าน 3A นะคะ นี่นะคะ 3A ตะกี้ไปซื้อ 2A มานะคะ จะเห็นว่ามันใส่ไม่ได้ นี่ 2A นะคะ ใส่ไม่ได้นะคะ ต้องซื้อ 3A นะ โอเค เราจะทดสอบให้ดู นี่ก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะคะเนี่ย เพราะว่า แบบตอนแรกก็ซื้อผิดมา <laughs> โอ้ยเดี๋ยวนะ วางก่อน ส่วนอันเก่านะคะ ก็เหมือนกันนะ รู้สึกก็จะเป็น 2A เหมือนกัน ไม่ได้ อ่ะ ใช้ 3A นะคะ แบตเตอรี่เห็นไหม power อันนี้ก็จะเห็นมาเหมือนกันนะคะ 3A แบตเตอรี่นะคะ โอเค พี่เชียวแกะหน่อยดิแกะไม่ได้อะนะคะ คือใช้เล็บแกะ อ่ะ นี่ด้วยนะคะ ต้องให้น้องสาวนะคะ เพราะว่ามือในการถือ อัดคลิปไปพร้อมๆกับพูดไปด้วย แล้วก็รีวิวไปให้เพื่อนๆเห็นนะคะ โอเค ได้แล้ว สองก้อนนะคะ ใส่ นี่นะคะ ใส่ลงไปในนี้ นี่นะคะ ประกอบเข้าไปอย่างนี้
โหมือโคตรเหลืองอะ
มันผิดด้านเปล่า เหมือนจะผิดด้านนะมิเชล
ถูกแล้ว
ถูกแล้วเนาะ โอเค ด้านที่มีเหล็กบุ๋มๆนะคะ ก็ใส่ไปตามนั้นนะคะปึ๊บสองก้อนที่สอง
สีผสมอาหารโคตรแย่
ก้อนที่สามนะคะ โอเค
อ๋อสั่งก่อน
ใช้ทั้งหมด3ก้อนนะคะ ก็จะมีน้ำหนักขึ้นมาทันที โอเค พี่ขอเลือกเป็นสีนี้ก่อนละกันเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าสีเงินสวยนะคะ โอเค นี่แน่ ใส่ไปอย่างนี้เลยนะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ นี่เลย ชวบ เราต้องหมุนเลยค่ะ ตั้งให้มันตรงๆนะคะ แล้วก็หมุนไป มันก็จะเบี้ยว เบี้ยว โอ้ยเบี้ยว เบี้ยว โอเค น่าจะตรงแล้วนะคะ โอเค ติ๊งนอง นะคะ หมุนให้สนิทนะคะ ได้แล้วนะคะ ทีนี้นะคะ ตึ๊บตึ๊บ จะรู้สึกได้ว่า อันนี้นะคะ แบบใหม่เนี่ยจะหนักกว่าแบบเก่านะคะ แบบเก่ารู้สึกจะไม่หนักเท่าแบบใหม่ทั้งที่ใช้ 3A เหมือนกันนะคะ 3A 3 ก้อนเหมือนกันเนาะ นี่ นะคะ 3 ก้อน แต่แบบอันนี้หนักกว่าอาจจะเพราะเทคโนโลยีที่มีทำให้แบบเล่นแสงแล้วก็แบบว่าบลูทูธได้ด้วยนะคะ โอเค เรามาดู แสงกันนะคะ อัน เวอร์ชัน1นะคะ เปิดออกมา จะเห็นได้ว่าสีจะออกแบบเหลืองนะคะ ส่วนสีอันใหม่จะออกแบบขาวกว่าเห็นได้ชัดนี่นะคะ เดี๋ยวจะปิดไฟให้ดู มิเชลปิดไฟให้หน่อย นี่นะคะ จะรีวิวให้เห็นนะคะ นี่สำหรับกดข้างนี่เห็นไหม โอ้สว่างมากนะคะ เห็นไหมสว่าง กดอีกหนึ่งครั้งนะคะ ไปไหนแล้วที่กด
มันจะไปพร้อมกันได้นี่
ตรงนี้ นี่แน่ ก็จะกระพริบนะคะ นี่ อันนี้ก็จะกระพริบเหมือนกันนะคะ นี่คือ กดครั้งที่2นะคะ นี่ โอ้โห ครั้งที่3ก็จะกระพริบแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ดู โอ้โห ดูสีฟาดแฟบมากเลยนะคะ แสบซวงสุดๆ โอเค ปิดครั้งที่4ก็คือจะปิดนะคะ นิ่งนอง โอเค มิเชลเปิดไฟหน่อยค่ะ มืดเลยทีนี้ โอเคนะคะ อันนี้จะออกสีเหลืองกว่าอันนี้นะคะ อันนี้จะดูแบบขาวแบบสว่างเห็นได้ชัดนี่นะ เห็นไหม ตึ้งนึง สุดยอดเห็นความสีอาจจะไม่เกี่ยวกับทานแต่ว่าเห็นลองดูมาแล้วนะคะ ว่าสีมันต่างกันจริงๆเห็นไหมตึ้งนึง สวยหนักด้วย โอเค นี่ โอเคนะคะเก็บก่อนนะ ไม่เห็นก่อนนิ่งนอง นี่นะคะ ขนาดนะคะ ในเมื่อขนาดกล่องเท่ากัน ขนาดแท่งไฟก็จะเท่ากันด้วยนะคะ แต่น้ำหนักไม่เท่ากันค่ะ นี่ นี่แน่ นี่ เป็นไง เท่ากันไหมเท่ากันสุดๆเลยไหม นี่นะคะ อันใหม่นะคะ ดูสวยงามนะคะนี่ อันที่หนึ่งค่ะ ดูสวยงามเหมือนกันนะคะ จะให้กล้องโฟกัสให้ดูนะคะ ถ้าไว้ในพื้นสีขาวเหมือนกันนะคะนี่ นี่ เป็นไง อยากได้แล้วล่ะสิ โอเค ต่อไปนะคะ เราไปเก็บตรงนี้ก่อน มาพูดถึงอันนี้กันบ้างนะคะ ของที่เขาจะแถมก็จะมีการ์ดนะคะ มีที่เปลี่ยนนะคะ นี่ มีสายคล้องมือนะคะ แล้วก็มาเก็บก่อน keep it keep it นี่นะคะ สายก็จะสอดคล้องตรงนี้นะคะ ถ้าไปดูคอนก็อย่าลืมคล้องกันด้วยนะ เพราะว่าน้ำหนักของอันนี้ค่อนข้างจะหนักกันเลยทีเดียวนะคะ อาจจะเมื่อยได้ โอเค เราดูว่าเขาแถมอะไรมาบ้าง นี่นะคะ ในซองการ์ด โอเค แยกกัน นี่ไงปึ๊บนี่ค่ะ เป็นสติกเกอร์นะคะ มี letter แล้วก็ number ของชื่อ member นะคะแทนแทนได้เป็นการ์ดภาพรวมนะคะ นี่แน่นี่ครบ9คนนะคะ นี่ใครเป็น member ใครก็ นี่เลยนี่แอบโชคดีนะ เพราะว่ารู้สึกว่าได้9คนก็ไม่ต้องแบบเป็นลายเดียวนี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นการ์ดเหมือนกัน นี่ จะบอกเลย นี่นะคะ โอเค เราดูสติกเกอร์กันบ้าง สติกเกอร์นะคะมีวิธีใช้ด้วยเหมือนกันนี่น้องนี่นะคะ สติกเกอร์นะคะก็คือเลือกตาม member ได้เลยว่าชอบ member คนไหนนะคะแล้วเป็น main ใครก็เลือกตามนั้นนะคะแล้วก็เอามาแปะได้ที่ตรงนี้นะคะนี่เราจะแปะให้ดูตัวอย่าง เราขอแปะด้วยสัญลักษณ์ ดีกว่า นี่ นะคะแกะออกมา ได้แล้วนะคะ แล้วก็แปะไปเลยตรงกลาง กลางไหมไม่กลาง นี่นะคะ เรียบร้อย ทีนี้ก็จะเป็นบ่งบอกถึงเป็นความเป็นของเราได้เลยนะคะ ถ้าไม่อยากจะแปะตรงนี้ก็แปะตรงนี้ได้นะคะหรือจะแปะ member ของเราได้นะคะว่าอยากจะแปะคนไหนก็เอาเลยหรือจะครบ9คนก็ได้นะคะก็นี่เลยหน้าหลังนะคะ นี่1 2 3 4ได้อยู่ค่ะ โอเค ส่วน คนที่รู้มาว่าเนี่ย สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้นะคะซึ่งตอนนี้พี่ก็ลองพยายามดูแล้วมันทำไม่ได้เพราะว่า จากที่เขาทำการรีวิวให้ดูนะคะก็คือจะต้องโหลดแอปพลิเคชันใช่ไหมคะนี่แน่ แอปพลิเคชันที่เราต้องใช้นะคะก็คือนี่เลยค่ะ App Store นะคะแล้วก็ พิมพ์ตามนี้ นี่แน่ นี่นะคะ ตึ้ง Y นะคะอันแรกเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นรูปของ leader ของเรานะคะ โหลดมาปุ๊บ ก็ทำการล็อกอินนะคะ จนมาถึงขั้นตอนตรงนี้ใช่ไหมพอขั้นตอนตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เรา สแกนนะคะก็คือ เราต้อง sign in ด้วย สมัครก่อนสมัครสมาชิกก่อนนะคะ register เข้าไปก่อน หลังจากพอมาถึงหน้านี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้เราสแกนนะคะตัวบัตรคอนเสิร์ตของเรานะคะซึ่ง ยังไม่มีนะคะในเมืองไทยก็เลยยังทำไม่ได้เนาะทีนี้หลังจากสแกนเสร็จแล้วก็จะขึ้นเป็น number seat number เรียบร้อยแบบโซนที่นั่งชั้นไหนยังไงเรียบร้อย แล้วก็จะเป็นนี้เลยค่ะก็เอาวันนี้ ไปเจาะที่ตรงนี้นะคะพร้อมเปิดบลูทูธด้วยนะ พร้อมกดตรงนี้ด้วยแล้วก็กดตรงนี้ไปนะคะก็จะทำให้อันเนี้ยเปลี่ยนสีนะคะไปตามนี้อันนี้เปลี่ยนสีอันนี้ก็เปลี่ยนสีตามนะคะเวลาที่อยู่ในคอนเสิร์ตก็สามารถเปลี่ยนสีไปตามเพลงแล้วก็ตามที่เขาแบบทำไว้ได้เลยนะคะ โอเคเป็นไงบ้างล่ะตอนนี้ หวังว่าจะชอบกันนะคะ สวยอะยังไงก็ ลองดูนะคะ ถ้าใครชอบสีขาวนะคะ ก็เลือกสีขาวเลยเพราะมันก็จะดูดีนะคะ ดูแบบหรูหรานะคะเห็นไหม เดี๋ยวจะทำให้ดู ส่วนคนที่แบบว่าเอ้ยอยากได้สีดำนะคะ เพราะรู้สึกว่ามัน EXO เหมาะกับสีดำมากกว่าสีขาวก็ได้เลยค่ะ เลือกสีดำไปนะคะ ซึ่งข้างหน้าก็น่าจะคล้ายกันเปลี่ยนตรงที่เทคโนโลยีข้างในนั่นเองนะคะติ๊งนอง โอเค นี่นะคะ ของที่มาด้วยกัน ติ๊งนอง นี่ไง อันนี้นะคะ อันนี้นะคะจะไม่อันไหนนะ เอาอันนี้นะคะ นี่ไปไหนแล้วการ์ด <laughs> การ์ดหาย ไปไหนแล้วเนี่ย ไม่เจอ ไม่เป็นไร นี่เป็นสอง อยู่ไหนเนาะ อ๋อ นี่ สติกเกอร์ นี่นะคะ การ์ดอันนี้กับการ์ดอันนี้นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ แบบแรกจะเป็นสีรุ้งนะ ส่วนอันนี้จะไม่เป็นสีใดๆเป็นสีเงินอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ไม่ได้เขียนคำพูดใดๆด้วยนะคะ แต่ข้างหลังจะบอกไปการันตีเหมือนกันนะคะ นี่น้อง มีบาร์โค้ดนะคะ อันนี้ไม่มีนะ อันที่สองเวอร์ชันแรกจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่น้อง โอเค นี่นะคะ เห็นความสวยงามไหม แทน โอเคค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจแล้วก็ชอบกันนะคะ ส่วนใครมีคำติชมเกี่ยวกับเรื่องของการอัดนะคะ หรือว่าไม่ได้ยินเสียง หรือว่ารู้สึกเวียนหัวกับการอัดคลิป หรือว่าการรีวิวในครั้งนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็หวังเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบนะคะ อยากจะรู้ว่าครั้งหน้าต้องมีอะไรก็สับตะไคร้ด้วยนะคะ ยังไงก็ครั้งนี้ก็ต้องไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ